สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยในช่องพีทพาชมรถยนต์มือสองคัดคุณภาพเกรด A วันนี้ นำเสนอรถกระบะเกียร์ออโต้เกียร์อัตโนมัตินะครับ เป็นตัวสี่ประตูเป็นตัว double cab นั่นเองอ่ะ คันนี้ปีโมเดล สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้เป็น สองจุดสี่ อี เป็นโฉมหน้าหล่อโฉมร็อคโค่นะครับ ต้องบอกว่า รีโว เปิดตัวครั้งแรกของ รีโว เนี่ยปี สองพันสิบห้า นี้เป็นประวัติการณ์เลยนะครับยอดขายถล่มทลาย นะ และยังมาออกหน้าโฉมหน้าหล่อนะครับโฉมนี้โฉมหน้าร็อคโค่เนี่ยนะครับ ยอดขายนี่ทะลุทะลวงเลย นะครับ ถือว่ายอดขายดีมากๆเลย นะ สัดส่วนการตลาดนี่อันดับหนึ่งเลยสำหรับรถกระบะ ในบ้านเรานะ ก็คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ อี ก็เป็นตัวรองท็อป ปี สองพันสิบแปด รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ นะ ยังได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะคันนี้นะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างนะ คันนี้ดอกยางก็ยังเหลือเยอะนะนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ยังใช้ได้อีกนานนะครับระบบเบรก ดิสเบรกหน้าดับเบรกหลัง นะพ่วงด้วยระบบ เอ บี เอส อี บี ดี มาให้นะครับก็ระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐาน นะก็มีในรถกระบะ เสริมความปลอดภัยให้นะครับ กระจก มองข้างเป็นโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้สวยงามนะไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี นะด้านข้างก็สวยงาม นะตามรูปแบบ มือเปิดเป็นโครเมียมบันไดข้างสีดำ นะเขาเป็นตัวพรีเนอร์นะครับ ตัวยกสูง คันนี้รับประกันเช่นเคยสีบางเดิมทั้งคันไม่มีเรื่องของอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำ สวยๆแบบนี้ เกียร์อัตโนมัติด้วยนะ ขับขี่ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงขับคุณแม่บ้านขับนะ ก็ไม่ต้อง เหนื่อยไม่ต้องปวดแข้งปวดขา ถ้าเป็นเกียร์เมนวลก็ ต้อง ผู้ชำนาญจริงๆถึงจะขับได้นะครับเกียร์ออโต้นี่ขับง่ายนะ control แค่พวงมาลัยเบรกแค่นั้นนะครับ ในเรื่องของเกียร์ก็ไม่ต้อง พะวงแล้ว ก็ใช้งานดีนะครับสำหรับกระบะเกียร์ออโต้นะครับทุกวันนี้รถ สมัยนี้นะครับ เป็นรถกระบะ นะก็จะพัฒนาให้เป็นรถยนต์นั่ง แต่ส่วนใหญ่ นอกจากเรื่องของการบรรทุกแล้วก็ยังมีพ่วงไปด้วยเรื่องของ ขับขี่สบายนั่งสบายด้วยนะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยต่างๆค่อนข้างครบครันนะ นะอย่างคันนี้มาดูความพิเศษของคันนี้นะครับ คันนี้วัสดุภายในนะครับสีดำนะคันนี้ได้เบาะหุ้มหนังมาแล้ว นะ คันนี้ได้เบาะหุ้มหนังมาแล้วสวยงามนะ นะครับปกติเป็นเบาะผ้านะแต่คันนี้พิเศษเลยเบาะหนัง เบาะหุ้มหนังสะอาดสะอาดเลยเกียร์อัตโนมัติมีโหมด Eco Mode Power Mode มาให้นะครับ แถมยังมีโหมด S มาให้บวกลบเกียร์นะครับ shift up shift down เกียร์ได้ที่คันเกียร์ นะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับหุ้มหนังเดินได้เดินตะเข็บเป็นได้เลยนะครับจับสมสัมผัสเนี่ย นะ เหมาะมือทีเดียวนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่มาก ก็ control ง่ายเหมาะกับตัวรถ นะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานฝั่งคนขับเป็นออโต้ก็ option หลักๆมือจับขึ้นลงมีให้ เกือบทุกตำแหน่งเลยนะครับอันนี้เขาเป็นข้อดีเพราะเป็นรถสูงนะครับใช้งานได้จริงนะครับมือจับขึ้นลงพวกนี้ ก็มีมาครบทุกตำแหน่งเลยอันนี้น่าจะเจ็ดตำแหน่งได้ นะครับ นี่คือคุ้มค่า วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์โหมดรับสายวางสายได้เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับแล้วก็เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ นะแอร์ปรับมือนะมีช่อง power outlet มาให้สองช่อง นอกนั้นก็เป็นช่องเก็บสัมภาระต่างๆนะ รีโวก็ สวยงามโดดเด่นอยู่แล้วนะครับ ตามรุ่นตามสไตล์ยิ่งเป็นสี่ประตูนะ ยิ่งเป็นสี่ประตูก็ยิ่งน่าใช้ ราคามือสองค่อนข้างจับต้องได้เลย นะสภาพสวยๆแบบนี้เปิดเป็นแค่ หกแสนสี่หมื่น เท่านั้นเองนะครับ ด้านหลังนี่ยังไง มีที่ พักแขนมาให้ด้วยแน่นหน่อยนะไม่ค่อยได้ดึงออกนะครับ ไม่ใช้ก็ ที่พักแขนนี่ก็วางแก้วน้ำได้นะ ในส่วนของด้านหลังนะครับผู้โดยสาร ไม่ใช้ก็ตบขึ้นไปนะครับเก็บไม่รกสายตา นะครับ คันนี้ภายในภายนอกนะครับประเมินเกือบเต็มร้อยนะครับ ประเมินเกือบเต็มร้อยสวยๆนะออปชั่นต่างๆก็เพียงพอต่อการใช้งานสำหรับ รีโวนะครับยิ่งเป็นตัว E ด้วย นะภายในได้เป็นเบาะหุ้มหนังแล้วคันนี้ นะ น่าจะคนเจ้าของเดิมเขาทำมานะครับ เพราะส่วนใหญ่ผมเห็นแต่เป็นเบาะผ้า นะคันนี้ได้ได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะได้เบาะหนังแล้ว นะสวยงามสะอาดสะอ้านดีนะครับดูแลรักษาสะอาดความสะอาดได้ดีพอสมควรนะครับ โครงสร้างไม่มีในเรื่องของชนหนัก ไม่มีเรื่องของพลิกคว่ำคือตัวนี้แทบจะไม่มีร่องรอยการเฉี่ยวชนเลยนะครับร่องรอยประวัติการทำสีไม่มีเลยอ่ะพูดง่ายๆนะครับเดี๋ยวไปดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้านะครับ ก็ให้ดูในเรื่องของความเดิมความสวยความงามนะครับคันนี้ อ่ะไม่แค่ แปดหมื่นหกพัน นะครับเปิดเพียงแค่ หกแสนสี่หมื่น บาท นะได้สภาพสวยๆแบบนี้ก็แทบจะเป็นรถใหม่เลยนะ ซื้อรถมือสองนะครับ นะ ให้ดูในส่วนของพวกน็อตยึดต่างๆโครงสร้างของฝากระโปรงหน้านะครับแล้วก็ สัญลักษณ์ ต่างๆนะ ตรงนี้ ดูรถกระบะมือสองนะครับ พวกโครงสร้างเดิมๆนะฮะ ในส่วนในเรื่องของร่องรอยการใช้งานเล็กๆน้อยๆ ขัดได้นะครับขัดได้พวกนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ การใช้งานรถการใช้งานทรัพย์สินสิ่งของต่างๆก็ย่อมมีร่องรอยบ้างนะครับแต่คันนี้ก็ต้องบอกว่า สภาพสวยเลยนะครับภายนอกภายในเครื่องยนต์แห้งๆเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆไม่มีในเรื่องของชนไม่มีในเรื่องของ อุบัติเหตุ ไม่มีเรื่องของพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ อ่ะ สองจุดสี่ อี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ล็อกโคโฉมล็อกโคหน้าหล่อนะครับ อ่ะ ปี สองพันสิบแปด ดอกยางก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะ ภาพโดยรวม สวยๆแบบนี้นะครับเข้ามาจับมาจองเข้ามา ดู ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าใช้อีกคันหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปนะครับสำหรับใครที่อยากดู รายละเอียดนะเดินทางเข้ามาดูได้นะครับคันนี้จอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ นะตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย เก้าสิบห้า นะครับเยื้องๆเก้าสิบห้า หน่อย นะหรือติดต่อโดยตรงมาที่เบอร์ผมได้เลยเดี๋ยวผมฝากเบอร์ฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ และวันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ